ยามนี้เป็นฝนตก
แต่ว่าน้องขับรถแซ่บ สุดยอดหลาย อ้ายคิดว่าโอ้สิล่มแล้วจังหน่อยเด้อ
เนาะ
สำเร็จเรียบร้อย
อะไรมาฮะ
เอา วันนี้ได้กินของแซ่บ ได้
เลิกโตละ
บ่ฮอดเดือนซ้ำเอาผัวเดียว
เอากระตุกมาบัดนี้
เอาทุกคน
มาแล้วจ้า โอ้ อาหารน่าจะเป็นเอามา
เอา คนเอา
กินข้าว
กินกัน
เอิญ FC เด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
มากินข้าวเด้อทุกคน
นี
น่ี่มาเด้อทุกคนเด้อ
สาวเพลงมา เอิญแล้วไหมไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ ถ้าผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจบ่าวตาและก็น้องๆให้คลิปต่อๆไปพี่น้อง
เลย
เอาบ๊ายบาย FC แน่
บ๊ายบายให้แน่บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อลืมไป
แต่นั่นแหละก็บ่ได้กินนังเค็ม
อืม มีใจบ่น้องเข็มนี่นะ
คนนั่นแหละมีใจ
เจ้ามีใจเฮานี่ มีน้ำตาตลอดนี่บ่เห็นบ่
อ้าว
อันนี้อย่างควันไฟ
ควันไฟ
โอ
ไฟโอ้คิดว่าอกหักซะดอก
้
<laughs> บ่ได้มีดอกอายนั่งข้างๆแล้ว
นี
นี่
่ อ่ะเขียนติ
ตั้งแต่เด็ก หลังจากมันไหม้แล้วก็ต้องได้ทับอีก
ทุบเชียว
ทุบว่ะ
แมน
อ๋อภาษาบ้านเคยเอิ้นว่าทับ
เอาแล้ว
สิหายแล้วบัดนี้
แม่ปิงไห้แฮงอีหลี
พลามเฮยตลกอันไหน
ไฟจากชาวบ้านเขาสิว่าจังไดเนาะเพียงมาเนาะ
เคยกินบ่
คือ
เคยอยู่
เฮ็ดหยังเด้อยู่เฮือนนั่นน่ะคือว่า
อ๋อ
ใช่น้องบอกว่าครั้งแรกวะ
ควันไฟหลายแท้
เอื่อยคอยว่าครั้งแรก
อ๋อเอื้อยนะครั้งแรก
บ่เคยกิน
เลย
อ๋อ
ครั้งแรก
แต่น้องน่ะหลายครั้งแล้ว
โดย
โอ้
สาวกาดบอกได้เอื้อเจ้าเด้อว่าเจ้ากินครั้งแรกระวังแขวหล่นเด้อ โอ้ไม่คักเลยทุกคน สาวกาดเฮ็ดเป็นเนาะส่วนเอ้ยก็เฮ็ดบ่เป็นทุกคนบ่เคยกินซ้ำ
เพิ่นจี้แล้วเด้
แม่น เพิ่นจีหั้นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่เคยกิน
อืม
เคยกินแต่ปลาแล้วก็ซี้นงัว อาหารอิหยังสู่น้องมัก
กินแต่แกงหน่อไม้
นะอ๋อ
หน่อไม้
บ่น้องสู่น้องสองคนนี่อาหารหยังมักที่สุด
อาบังบ่
อาบังบ่
เดี๋ยว
ฮะ
มันจะละมัก
เจอละมัก
โดนละมัก
ยังก็กินได้
ยังก็กินได้
โดย
แบบอาหารโปรดเด้อาหารโปรดของน้องเด้ แม่ยัง
ก็ บ่จักสิอันนั้นคือกันเพราะว่า บ่เคย
มันบ่มีมันบ่มีเนาะ
โดย
เพราะว่าบ้านเฮามันกินไปเรื่อยๆล่ะ
แม่น
เรื่อยๆ
แม่น
กินผักธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
แม่น
อาหารแบบธรรมศาสตร์อย่างเดียว
แม่น มันไม่มีคำว่ามักอะเพราะว่ามันบ่มีให้มักอะนะ
อันของน้อง แม่นบ่มีให้มัก
บ่มีแล้วมีแต่หน่อไม้ซั่นผักไปกินผัก
อ๋อ
อืม
กินหญ้าซั่น
มีดอกน้องเข้าเมืองน้องก็สิฮู้ดอก
มากินข้าวเปียก
น
โอ้
อ๋อ
ะเพิ่นว่าอาหารโปรดมันข้าวเปียก
มากินข้าวเปียกเนาะ
อืม
กินข้าวเปียกแล้วแขบบ่ล้นบัดนี้ <laughs> ถ้ากินน้ำเค็งนี่ระวังโลดมื้อนี้นะ
ผู้ใดบ่เคยกินก็ระวังระมัดระวังแน่เด้อ
เออ
ต้องแขวแข็งๆเนาะ
แม่น
แขวที่ว่าอยากล้นแล้วก็บ่ต้องกิน <laughs> อีหลี กินแล้วยันแต่เห็นแขวออก
แขวล้นพอดีผู้บ่าวนี่
เป็นยังไง
ผู้บ่าวนี่แล้วบ่กล้ามา
เบานี่อ๋อ ยังบ่ได้ผัวเนาะแขวล้น
โดย ก็อย่าเผาล้นเด้อ
อือฮึ
โอ้ควันกึมๆเลยเนาะ
แม่น
หมดมื้อเลยมื้อนี้
หมดมือเลย
หมดมือก็บ่เป็นหยังแต่อย่าหมดใจ
อยู่บ้าน ซะน้องบ่น้อง
นี่
คำคมเก่งเลยเนาะ
เช็บเช็บ
อยู่บ้านซะน้องนี่เขาจะฮูดเข้าแล้วบ่
ยัง
ยัง
โดย
อ๋อแถวบ้านละบีดแถวนั้นก็เขากินข้าวใหม่ได้ล่ะ
อ๋อ
แซ่บแซ่บกินข้าวใหม่
แต่อยู่นี่บ่ได้มีข้าวไว้อยู่เฮือนน้องมีแต่ข้าวเก่าแล้ว
อ๋อ ข้าวเก่า <laughs> ข้าวเก่าแต่ว่าคนใหม่บ่เป็นหยังดอก
อ๋อ ผ่านผ่านเชียวผ่าน
อิหยังอีก
ผ่านผ่าน
เอาหลังจากน้องจีแล้วน้องขจี ดีอีกพี่น้องโอ
ยก้ว่าเออไก่ละเพิ่ง
ย
ฮะ
มา
ยวนเจ้า ยกกาด
เออ
ยัวเกยยังบ่สุกหนูว่ายัวเกย มันไหม้แล้วอันนี้นะ
สาวกาดทุกคนสาวกาดก็คือแบบ ถ้าว่าเป็นของกินนี่มันไหม้คือกาด โอ้ทุกคนเบิ่ง ยังบ่หมดบ่
ยัง
เรียบร้อยบ่นี่ใกล้สิแล้วแล้ว
ตอนสุดท้าย
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อที่ต้อนรับสมัยเป็นอย่างดี มื้อนี้ก็
จ้าขอบใจสำหรับ
มื้อนี้ทีมงานเฮาสิบ่เมื่อแล้วมื้อนี้เห็นสาวลาวใจดีแบบนี้
ไปไส
นอน
นอนบ่
แม่นนอนอยู่บ้านน้องเลย
ไปหาบัง
แม่น
ไปหาบัง
ไปหาปลาเนาะ
ไปหา ไปหาตกแห่ บ่แม่นไปหาตึกไปหาตก
บ่อยากตกแล้ว
ตกอ่ะดีแล้ว
พอได้เห็นหน่อไม้นี่
น้อง
น้องโอ้น้องสาวบ่
น้องชาย น้องชายหรือน้องชาย
น้องสาว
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 น้องอีกคนนึงน้องสาวเนาะ
สอง
น้องซอ
สอง
เอาบ่ผิดอีกแล้ว
โอ้เก่งแท้
โลเท่าไรก็ขายเนาะ
โล60
โล60 คือกันเนาะ
60,000 กีบ อ๋อ
มีแต่บ้านเชเวอร์เลยโลละ70
แม่นบ่
อาจจะว่าเมื่อวานแม่นบ่
80ค่อยเว้า
80ขึ้นเลย
ขึ้นแล้ว
ต่อ
ค่อยเอาขึ้น สิแล้วแหละ
มาเด้อ FC เด้อถ้าอยากได้อันน่ะอยากชิมฝีมือสาวงาม
เอา
สาวหมู่บ้านในหุบเขาบ่ใส่มาครั้งแรกนะแต่ก่อนก็มาช่วงที่ดำนานั่นแหละแต่ว่าบ่ได้พ้อน้องๆเขา
เห็นบ่ เห็นบ่บ่ใส่มา
บ่เห็นดอก
บ่เห็นเนาะ
มันมืดคือจังตอไม้นี่บ่ใส่
คันบ่เห็นแสดงว่าเราบ่ได้มา
ข้อยว่าสิไปหาฮอดนาเลาพู้นแหล้วมื้อนั้นน่ะ
เฮาสกาดเนาะ อ่าน มันไปฮอดมาก็เห็นเด้
แต่ข้อยเกรงใจซื่อๆข้อยเกรงใจชาวบ้านเขาพาข้อยไปซื่อๆมื้อนั้นน่ะ
อ๋อ เสียใจบัดนี้ หมดแล้วบัดนี้
มันได้บ่
โดย
หนังเข้มอ่ะ
ก่อน ก็ร้อนมันเย็นไว้เลย
มันเค็มเอามาแต่ใส่เนาะอันนี้นะ
เอามาแต่เซเว่น
เซเว่น
เซเว่น มาแต่ห้าง บ่เขาเจ้าแบบเขาเจ้าซื้อมาแต่ใส่ มาแต่เวียดบ่ เวียดหรือว่าแต่ลาว
บ่ฮู้คือกันอยู่เมืองนอกติเขา
โอ้
อยู่หันเวียดตั้งแต่
ประมาณนี้เนาะ ส่วนหลายแถวเฮานี่ก็ส่วนหลายใส่ของเวียด บ่ได้สู้ใส่ของไทย
ของเวียดน่ะ แม่น ของไทยมาบ่ฮอดดอก
บ่ฮอด
มันเลิกโพด
ไกลนะ
แม่น
อีกอย่างก็มันก็ถูกในของเวียด
แม่น
ขนาดอยู่สวรรค์เขาก็ยังสั่งมาแต่เวียดเด้
โอ
แม่น
บางที
มันถูกเนาะ
้
อืมคือแบบอยู่ไทยบางทีเงินบาทมันขึ้นเขา
แม่นมันลุบไทย
มันลุบเขาเอามาอยู่พี่
อยู่ไทยก็ยังมีของเวียดเนาะ น้องไปเฮ็ดงานน่ะขายของเวียดบ่
อยู่ร้านเสริมสวย
อื
เสริมสวย
ม
อ๋อ อายอยากรอตอนนี้อยากได้ดังโมโม่เฮ็ดได้บ่
อยากได้ยังเชียว
ดังโมโม่นะคือดังฝรั่งฝรั่ง
อ๋อ
ดังอายก็งามเลยเด้
เพราะว่า
แล้ว
อยากได้โมสำใดอีก
อ่า
อย่าเฮ็ดดังเถอะเชียว
ฮะ
อย่าเฮ็ดดังเถอะ
แม่น
ให้เฮ็ดใจซะเถอะ
อ๋อ ได้ได้ได้มื้อหน้าสิเฮ็ดใจ บ่มีใจสิไปแทนนี่จ้ะ
มา
ตายเท่านั้นแหละ
ยามนี้เป็นฝนตก
แต่ว่าน้องขับรถแซ่บ สุดยอดหลาย อ้ายคิดว่าโอ้สิล่มแล้วจักหน่อยเด้อ แต่ว่ารอดเสย บ่าวใส่ให้สิไปก่อนแหละ
กินต้มดีใจข่อย
ฮะ
ควันไฟลูกพี่เขา
อ๋อ
เสียดตา
แม่นบ่ เอาพอดีแล้วบัดนี้สุกแล้ว
สุดเลยเนาะ
สำเร็จเรียบร้อย
อะไรมาคะ
เอา วันนี้ได้กินของแซ่บ ได้กินฝีมือของผู้สาวแถวหุบเขา
แม่ พอกันครั้งแรก
พอหันครั้งแรก
กับตอนหับยังดีเลย
ก็สิ ได้พอตลอดไปแล้วบัดนี้
แม่นถ้าบ่เอาพวกปะ
<laughs>
เยอะเลยนะ
สไลด์ผู้งามๆเนี่ยจะได้พัวไวเด้อ
แม่นบ่
แม่น
ไม่มีคันงามก็มีผู้เอาแล้ว
ขายนี่
เลิกโตละ
บ่ฮอดเดือนซ้ำเอาพัวเดียว
เอากระตุกมาบัดนี้
เอาทุกคน
มาแล้วจ้า โอ้ อาหารน่าจะเป็น นี่ทุกคน
อีหยังชิ้นบ่เชียว
เอกลักษณ์ชนเผ่ามังกรอันนี้จะเป็นแพ
เดี๋ยวเชียว
บ่แม่นซินเนาะ
บ่แม่นชิ้นบ่อ๋อ
อันนี้นะ โอ
แพ้
้
บ่
แพ้บ่
แพ้นี่นะ
แสดงศิลปะโอ้ยคือสิ่งงามหลายทุก
แพ้เนาะ
งาม
คนเลย
แม่น
เป็น
ประเพณีของชนเผ่ามังกรนี่แหละ
ลวดลายเลยทุกคน
อันนี้สำหรับแขกมาเทือนมาศาลเวลากินข้าวกินน้ำเขาเจ้าต้องเอาเซตอันนี้ละพี่น้องเลย
เอา
นี่สำคัญที่สุดก็คืออันนี้ต้องมี
อ่ะกินข้าวก่อน
แม่น
มีหยังตรงนี้
นี่น้ำล้างมือนี่แม่น
น้ำล้างมืออ๋อ
เขตนี้เด้จังมีนะเขตอื่นบ่มีนะ
เอามา
เอา เป็นไง
กินข้าว
กินกัน
เอิญ FC เด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
มากินข้าวเด้อทุกคน
นี
น่ี่มาเด้อทุกคนเด้อ
สาวเพลงมา เอิญแล้วไหม
มาเด้อ FC ว่าซั่น
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อว่ะ
<laughs> เอา
ใช้ข้าวเฮาเด้
นี่ อาหารแซ่บๆ
นี่ก็ได้
บ่ได้ถือมา
เนาะ
นี่อาหารมาทุกคน
โอ้
จวดๆน้ำกัน
พูดนะจะได้
จ้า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 ได้
ยังจะโดยนะ
กินข้าว
มาทุกคน อันนี้ก็คือหนังเค็ม หนังเค็มเด้อถ้าผู้ใดบ่มีแขวก็คอลลาเจนนำ
ก็ได้จัง เอินเด้อ
มาทุกคนมากินน้ำกันกับสาวลาวทุกคนเลย นี่อาหารแซ่บที่สุด
ก็คือ
นางอาเจียง เอา
เป็นจังได รสชาติ
อร่อย
มาทุกคนมากินข้าวนำกันมา
ที่มือผู้สาวช่วยเฮ็ด
แม่น
เราใส่เปียกกันไหม
อันนี้ก็คือทอดไข่ครั้งแรก ซิมซีมือสาวลาวเด้อทุกคนเด้อ
หนังเค็มแต่ว่าบ่ได้เค็มมันหวาน
มา M E D M บ่ M E D เนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย สาวคนงามทำเมนูมื้อนี้สุดยอดหลายทุกคน
ทำแต่ตัวแทนตัวเอาแต่คนขายบ่ ขาย
ก็บ้า
เดี๋ยวหล่อแบบนั้นเลย
ใช่ใช่
ไม่ใช่ใคร
ได้นานเลย
ใช่แล้ว
แต่บ้านน่ะมากระยาวคือเอ้ยกว่าเรียบันดองยังกินนะปะเลยตัวนี้
อืม
มาลายจะถึงโลกเลยปะมัน
อืม
เลยตายแล้ว
นะ
ก็เลยตายแล้วก็
น้ำได้
มาเลย
เป็นกระดอง
เยอะทาง
ต้องกระดอย
อืมnhẹ đôi
ตาเกือบตราน
กลับเด้อ
ตระยายเอ้ยคือ กินข้าวให้อิ่มเด้อไอ้บ่มีของกิน
ถ้ากินบ่อิ่มบ่ต้องกลับ
ไปเกี่ยวอีกบ่
อืม
อืม ได้กินหลายอยู่เกี่ยวข้าวเขาเด้อ
เมื่อบ่ได้นอนอยู่เฮือนเฮาก็ได้
นอนได้บ่
มันได้เหรอ
ได้
เอลี่ นอนนอนอยู่ไส
ลีแต่บ่มีสัญญาณเด้อ
ไปนอนอยู่พุ่นบ่
อยู่ไสก็ได้
ใจดีหลายทุกคนซอยน้อง
มื้อหน้าคันฮู้ว่าสิมาก็สิไปตัดหวาย
อืมหาเด้อสิไปนำกัน
พากิน โดย
ไปซื้อไก่มา
อีกบ่ต้นนะสาวพลก็สิไปอีก
โดย
ไกลยัง
อ่ะ
ไกลยัง
ไก่ไก่บ้าน
อืมแต่ว่าไกลบ่มีบ่ต้องซื้อ
บ่ไก่เป็นๆน่ะเด้เหมือน
อืม
เอาซื้อแสนแสน30อ่ะ
อันนี้รู้เนี่ย
ขายเป็นโลเนาะ
เออเขาขายเป็นโลนะเชียว
โลละ
โล
เป็นไป
เซนหนึงโลเซน10
แสนหนึ่ง 130,000บ่
โลเซน10 มื้อนั้นกว่าโลเชียว
แสนสิบอ่ะ อืม ได้วายแกงบ้านนั้นลอง แม่นเหรอ บ้านหลังเอาวายให้เนาะ
อืม
โอ้คนซื้อก็เป็นแสนได้วายเขาตัดมาให้มื้อนะ
เดี๋ยว
แบกบักหนักหนึ่งข้ามนี่
แม่ชาวไทย
อืม
อืม
เอาไปหาเงินเด้
ผมภายในห้องนะ
คนที่หลายเนาะ
เจ้าบ่มา เจ้าก็เมื่อเลย
บ่สำคัญ
อืมโอ้เพิ่งก็รู้ตัวเนาะ
เกยแขวคอยไปแล้ว
อืม
จำได้จะมักมาแพงมา พอดีบ่ซั่นนี่
อืม
ไข่อะนะ พอดีเปอร์เซ็นต์ ตกตรงพอดี
อืม
เบาเลิกแล้วเจ้านี่
แล้วห้องคือหลัก อ้าว
ข้อยก็คิดอยู่แล้ว
แน่เนาะ
อะไร เดี๋ยวขอโทษเลยจ้ะ ว่าจะเห็นเรากินจำนี้บ่ละมั้ง
สำได้สำนี่จะเบานะ โอ้
เอาทีมงานเอา
เห็นแล้ว เห็นระบินะระบิว่าสำนี้บ่
ยัง ยังบ่เซาอีก
อิ่มเลยบัดนี้
หมู่บ้านน้องนี่เวลาไปตักน้ำไปตักอุใส่
ถ้า <coughs> ทางเขามาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
อืม
น้ำสร้างบ่
ขี่รถ
ขี่รถ
อืม
อืม
บางคนบ่มีรถเขาก็ย่าง
อืม
มันยังครับแบบใส่กระเป๋า กระเป๋าอ้อ
ประมาณหลักปลายเนาะ แม่นบ่
เอาหลังหนึ่ง
บ่ฮะ
ฮอดหลักปลาย
ฮอดหลังหนึ่ง
วิดห้วยพุ่นได้บางคนล้างหน่อไม้พุ่น
วิทย์ห้วย วิทย์มองล่างมาใหม่นะ
อืม หลักป่า
อืม บ่ว่า
ขายดิ
อืมน้ำหยังน่ะน้ำห้วยคือกัน
น้ำช้าง
น้ำค้าง
น้ำทาง ยามแลงก็เอาในหั้นบ่
แม่น
บ่แห้งบ่
ให้เขาใส่ทอ
มันบ่แห้งบ่น้ำ
เขาใส่ท่อ
บ่ได้แฮง
เป็นบางยามก็แห้งบางยามแล้งมันก็สิออกสาหน่อยนึง
อืม
แต่ว่ายามนี้ก็ออกลายเนาะ
อืม
บ่เรียนคิวบ่ตักนะ
แม่น
30 3เทื่อแล้วค่อยไปทางนั้น
ทำอะไร
นั่นแหละ
ตักน้ำผู้ชาวไทยบ้านนี่นะ
ไปกับไผ บ่
แต่ค่อยบ่ฮู้ชื่อ
ไม่ชอบนะ
สมัยวัยรุ่นพุ
พอดีฮอดป่าเขาปะข่อยอยู่ป่า
บูทางอ้าง
บูทางออก
แม่ละเทะเลย
หลายแนวเลยปกติ
โต๊ะเด้เปิดเลยยอตัวเนี้ยเรา บ่คือเบิดบ่ทานเปกี่พอตะปูนเติมนึงเออมีกูตุก ลุโตะ แต่มันโตะเนื้อมันนะตะเบิดเบิ่เมื่อไรตันเติม แต่วิวโตะเปิดตมๆที่ฮอแต่ยา
ไปใช่เชียว ไปใช่
น้ำเนี่ย
เพิ่นมีน้ำพิเศษ
อืม ตันนิกเดี๋ยวให้ เมื่อเดินในตะเกิน
เน่า
เปิดวินละเปียดไป นางงวยเดออันงวยตัวเอ๊ะกระดึบกรอง <laughs> งง
luôn nhau.
ไปกินคนเดียวบ้างวะ
อ๋อ
อ๋อ ยันว่ายันผู้ชาวว่าโอ้ เท้าแล้วเดี๋ยวกินน้ำตบ
แบบสี่
แซ่บได้เป็นสีเลยนะ
แทบก็กระปังมันบ่หวาน
ยาว
กระป๋องมันหวานแบบว่ากวด
กระป๋องมันเป็นกระป๋อง
ว่ากระป๋องอย่างอ่ะมันหวาน อันนี้มันบ่หวาน
กระตุกนั่นน่ะนะ
กวดก็ได้อ่ะ
อันนี้เปีย
อันนี้คือกระป๋อง
อันนี้เขาเอิ้นว่า เป๊ปซี่จอกเลยยาวเอ้ย
อืม
แม่นบ่บางกรุงเทพ
อืม
อันนี้บ่แม่นกระป๋องแล้วแล้วแหละ
อยู่3 โมง
3 โมง
อืม
ดีกลับ
3 โมงละ
กระป๋องมัน
เคย
เนี่ยทุกคน
อ๋อ
เป๊ปซี่เราเป็นผักซี่ป่ะใช่
ผักจี้
บ้านยังนะบ้านอาเล่า
บ้านเราเอิ้นผักชี
ผักซี่ แต่บ้านเจ้าเอิ้นอะไรเป๊ปซี่
เตียมงมง
อ๋อเป๊ปซี่
เป๊ปซี่คือกันมาทางนี้
มาพริกดิบเด้
เดี๋ยว
เตียวเหาะโอ้ต่างกันเนาะ
เตียวโห
คือกันกับบ้านเตียวเกล้าเหรอ
บ้านลงเตียวเกล้า
แต่ละหมู่บ้านคือเอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ว่าชนเผ่าเดียวกัน
ตั้งค่ายบ้านเฮา
เตียวเหาะ
ตลอด ตลอด
บ้านนาล่องก็คือเตียวมงมง
เตียมงมง
เดี๋ยวมอง
ขออย่างเดียว
อ่า
คือฝนจะตก
มื้อไปใส่ส่งไอ้น้อง
อยู่เพื่อน
อยู่เฮือน เฮ็ดหยังอยู่เฮือน
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อ๋อ
มื้อแลงเขานอนเซเวอร์จ้ะ มื้ออื่นเขามาไหม
มาบ่ได้ดอกส่งเสือนี่
อย่าผู้สาวเป็นลมมา ฉีดน้ำหอมมันเป็นลมเติมอีก
โบน้ำหอมแลแน่
จมหมดมือหวาน
บาร์ตะไงมันโบน้ำหอมไปชิชิเออแผะแผะ โอ้ย มันก็มาซีดน้ำหอมมันแน่
เดินไปแล้วสิน้ำมองไม่คุยสลายดิ
พวกไปมาซีดน้ำหอม
เขาบอกว่าเสี่ยวจะฉีดลายได้ว่ามันเมาได้ ผ่า4-5 บาทเอ้า
โซซี่โซซี่เฮาเมาน้ำหอมโอ้ว่าหมู่เฮ็ดนี่บ่ได้แล้ว
นี่เราก็ปิดแล้วก็ถือเสื้อนะ
มาเป็นหยังสิเฮาบ่ได้อาบน้ำเอาแล้ว
แล้วบางบอยเสร็จ
แล้วมีว่า
ไปเดินไปแล้วมาตัดหนักยังแกไอเศษมาเดินกี่
กิมห้อยแบบ
ปะมาปะอัดมา
2-3นาทีแกนปิดตาไกแก
จ้า
ก็ให้มันเปิดแห้งไกโซยับมาเด้อ
กดเอา
อันอัพ
ส่งเสื้อบริษัทให้ไป
ซีดเบี้ยเงียบห่วมๆใน ก็มอเตอร์เซิร์กฮะมันไปเด้อละ
อืม
หลายเหยียดเต็มเลย โบ้เลียวเปิ้นตุ
บ่ ข้อยว่า ก็ว่าเสื้อข่อยมันซักแล้วมันบูดว่ามัน
ดูดิ
ฝนตกมัน
น้ำหอมใหม่
กระเจ้า
บ่แห้ง
เบะเป็นใหม่ ตาเลิกก็ยอม ไปประหลาดน้ำหอมยังในโบแล้วนี่
ไปมีแบบเละน้ำมัน แผบแผบใจเยอะ พอเดอะปืนที่บุปกไปละ แบบหัวยาวเลย
ที่เป็นน้ำหอมอันประหวมเลยยามากี่เนี่ย น้ำหอมโตเลยในละ
แต่นางแดดน้ำหอมไอวิน แน่เปิด
เยี่ย น้ำหอมไม่เวียดเนี่ย
จะได้โจกับบาจ้าเปิดประทัดโพนมูนผับใบบานโจกับไป
มันโบน้ำหอมไม่เวียด
แบบหัวมันนะ
กับไปเบอร์เก่า
ตะบันเดะฮัม
มันเสมอเหรอ
แต่ปลายจนตะกวงก็
ตะบันเดะรีงมา
ในอันพงมันดอกไม้ฮะ
อันนี้มันแห้งเกินของเวียดน่ะ
พองริง
ของเวียดอ่ะเบิ่ง
บ่บางน้ำหอมก็มันแบบมันหอมอยู่แต่มันขิว
มัน
อันนั้นแหละ
ใครก็น้ำหอมสมัยแต่พอที่แม่เฮาตะกี้เนาะ
น้ำหอมมียังอันน่า
อาณาหัน
อันน่าหอมเลยเด้
จะบอกน้อง
ใส่ได้
แบบไหนเชียว
จะบ่เคยเป็นผู้บ่าวบ่
7 มือ
ก็น่าไปแล้วข่อยเป็นคนชาตินั้น
น้ำหอมมันนั่นนะ
อันหน้าบ่ เดี๋ยวนี้ก็มีบ่
มันเป็นแก้วน้อยๆได้ซ้ำนี่ได้
มี
ก้อนกันนะอำเภอนะลงดิ
เวลาในเจาะนกเป้
เออก็กะเกีย
แป๊ก
กำเบอร์นะกี้
แบบเยอะ
เออ กะลุนก็แบบยาวตะเจียวมาเจาะกระจก
บ่วงก็ใส่บ่ ไปใส่บ่ ฮะ
บ่เคยใช้แต่มันหอมธรรมดาน่ะนะบ่ได้เมา
บ้านนี่ก็ซื้อของแบบ
เดี๋ยวตานจนยามาพบ
เมาที่สุดก็คือน้ำหอมมาบอกนี่โอ
อ่า
้
ขายหน้าอีกแล้ว
ไปมื้อนั้น
ใส่ยังมาบอก
ข่อยบอกจะสิหลายมันเหม็น
พอดีเซาเมาน้ำหอมเจ้ามันซื้ออีกไปเข้าห้านเอ้าหัวจะซื้อยัง มันเลือกแล้วน้ำหอมมาเลือกให้ค่อยนี่แหละว่ะ
ไป
เบาไส้เบิ่งมันฉีดเบิดเท่านั้น
<laughs> แล้วว่าโอ้เอาตัวนี้แล้วดีแล้วว่า แต่ว่ามันติดทน
ดูเวียงครับอันนี้หอม
บ่นี่กันซื้อของแบบ
น้ำหอมไอวิทบุญนะอยากใส่นะ
นั่งก็ได้
ไปซื้ออยู่ในห้าง
เท่าใด 200,000
น้ำหอม
ของแบบ
ปลายบ่น้ำหอมไอวิท
ประมาณนั้น
ของฉันไป
แล้วก็หน่อย
ใส่แล้วผู้สาวติดใจเลย
เนาะ จ่ายไปก็เท่านั้น
น้ำหอม
คัน
เลย
มาเก้นะไอ้บอลแล้วดิ
ค่อยใส่นี่ผู้สาวนี้
จะตกคันได้หรือเปล่า
ตกเลย ชนเผ่ามังกร อันนี้ไม่แม่นสาวลาวฟ้าผู้ไทยด้วยครับสาวลาวเผ่ามังกร หมู่บ้านตะลิงลิงหลายเอหลีได้
หมู่บ้านในบ่มีสัญญาณเนาะ
บ่มีสัญญาณ
แต่หมู่บ้านแบบว่าเฮือนชานบ้านช่องค่อนข้างแบบว่าหลังใหญ่เนาะ
แม่
พอใส่ไป
มีที่มันเปลี่ยนยังเลย
แม่นน่าจะไม่หลายเนาะบ้านเจ้า
โดย
มีบ่สัญญาณโทรมี ของ
มี
มีสัญญาณขึ้นอยู่ขีดเดียว
บ่มี สัญญาณก็บ่มี
เนาะ
มีความ
จักบ่อนใด
นี่ตะกี้นี้เห็นมันคือ
มาเบิ่งสับเจ้าของแท้
มีของแท้
บ่แล้วใช้ iPhone บ่มีแล้ว ตะกี้ในหันมองเขาหนังมันมี
อยู่หั่นน่ะมี
อ๋อ
สัญญาณโทร
บ่มี
แสดงว่ามันขึ้นอยู่นี่คอมเมนต์ขึ้นเห็นบ่
อันนี้โอ้ยขึ้นแต่โดนแล้วอันนี้
เฮ้ยหากก็เปิดตะกี้นี่
โดนแล้ว
เน็ตบ่มีนะแถวนี้นะมีแต่อยู่ภูพุ่นล่ะนี่
แสดงว่าระวังทาง
บางทางมี บอลก็บกเด้
ยามมาพี่ก็มีคือกัน
บอลไหน
โน่นขึ้นโรงเรียนบ้านเจ้าเพื่อน
มีบ่นะ
บ่อนดินเขาอันนั้นไว้เลี้ยงงัวแบบว่าเขาทางแล้วสบายม่วนไปเล่น
อ๋อ
โอ้
โดย
คันเบิดนี่สิไปแล้วตื่นแต่เช้าๆตั้งโมงไว้ปลุกตี
แม่
5แต่ตื่นน่ะ9 โมง
<laughs>
อีหลีอีหลีอ้ายเว้าอีหลีเด้อ ตั้งโมงแต่ตี 5ลุกแท้9 โมง <laughs> มื้อนั้นเด้อยู่บ้านเจ้า
ไม่ได้
มื้อฝนตกอะนะ
อ๋อ
เตะบงปลุกอ้ายเพิ่นว่าเฮ้ยเฮ้ยใส่ว่าสิลงคลิปว่าจ้ะตี 5ลุกแท้ก็คือ9 โมง
คักเนาะ
แม่น
เอาทุกคนคลิปนี้ก็จะได้ปิดสำนี้ก่อนทุกคนเพราะว่ามื้อนี้บังเอิญได้เจอสาวลาวทุกคนสองไอ้น้องสาวกาดแล้วก็สาวเพลงมาทุกคนจังใดคลิปนี้ก็บ่วงก็
อย่า
ล้านเปอร์เซ็นต์เด้ <laughs> ได้พ้อน้องอยู่เซละน้องอ้ายก็เลยบ่กล้าทักทายน้องเห็นว่าน้องงามหลาย
แม่น
ยองจนเบิดคำสิเว้าเลยนะ
สุดท้ายมาเยี่ยมมายามถึงเฮือนถึงศาลเลยทุกคนเลย
ตามฮอดเอื้อน
แม่
ทีมงานเฮา
ขนาดน้องงามแบบนี้ คนก็งามใจก็ดีทุกคน
แม่น
มาเยี่ยมมายามได้ถึงเฮือนถึงศาล
ตอนแรกข้อยนึกว่าเวียดนะ
แม่นบ่
แม่นแล้วปิดหน้าเด้
แม่น
ก็บ่เห็นอายไปถ่ายเนาะข้อยก็บ่กล้าคือกันแหล้ว
อ๋อ
ก็เลยมาถามว่าโอ้น้องว่าอยู่บ้านนี่ว่ามาเล่นได้อ้ายตอนแรกก็นึกว่าน้องเพิ่นเนี่ยนะเว้าซื่อๆบัดแล้วว่าไปได้เนาะก็ดีใจดีใจ
โดย
บ่สาวกาดสาวเพลงมาสมมุติว่าFC หลายๆคนอยากมาเยี่ยมมายามเจ้าบ่ว่าจะเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยอยากมาเยี่ยมยามเจ้าอยู่เฮือนอยู่ศาลได้บ่
ได้
ได้เนาะ
โดยยินดีต้อนรับเสมอ
นี่ทุกคนมาเด้อ
มีหยังกินนำกันเนาะ
โดย
มีเกลือกินเกลือมีหน่อไม้กินหน่อไม้
โดย
อาหารหลักๆที่สุดบ้านเฮาก็คือหน่อไม้เนาะ
โดย
แม่น
นี่ทุกคนจังได๋อ้ายก็ขอกลับกันเด้อ
โดย
คลิปนี้บ่มีหยังหลายสิพา FC ได้รับชมวิถีชีวิตสาวสวยบ้านป่าพี่น้อง
โดย โดย
หมู่บ้านลึกลับพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ถ้าผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจบ่าวตาและก็น้องๆให้คลิปต่อๆไปพี่น้องเอาบ๊ายบาย
โดย
FC แน่
บ๊ายบายให้แน่บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย